เพราะว่าเริ่มเริ่มเดินทีก้าวแรกไปอยู่ที่วัดแหลมสายอ่าพวกฉันเนี่ยทั้งทีม
ทั้งทีมทีมปากน้ำปราณ
อ่าเพราะว่าทีมอื่นเนี่ยเขาไม่เชื่อฝีมือว่าเถอะเพราะฝีมือบ้านเรานี่ดังเฉพาะทางนี้
อ่าฮะ
แล้วปีนั้นเขาเกิดมีหัวหน้าของพวกฉันเนี่ยก็เลยไปไปที่วัดแหลมสาย
ไปหลังสวนน่ะคือตอนนั้นเราเราก็เกรงนะแล้วก็เขาพายกันอย่างเงี้ยเราพายอย่างงี้มันจะไปสู้เขาได้เลยนะเพราะเรายังไม่เคยไปสัมผัสเลยแต่แถบเนี้ย
อืมอืม อ่ะครับ ล้มหมดแล้ว
เราล้มหมดแล้วก็พี่เตอก็ไปเฮ้ยไปไปดูกัน
อืม
ผลสุดท้ายไปดูเขาไปเห็นเรือลำหนึ่งเป็นเป็นเรือของวัดตโนดที่เขาไม่ได้พาย
ของหลังสวนเหมือนกัน
ของหลังสวนเขาไม่ได้พายเขาไม่มีคนพายไม่มีคนเล่นแต่เขาฝากไว้ที่วัดหลำทราย
อ๋อครับ
คือไปขอเขาพายเพราะว่า
ลำนั้นเป็นกี่ฝีพายอ่ะ
ก็สามสิบสองฝีพาย
อ๋อสาย
ทีนี้ไอ้ลำเนี้ยมันเป็นเรือที่ทิ้งเอาไว้ แล้วพูดง่ายๆอ่ะโอ้ไก่ขี้เต็มเลยไม่มีใครสนใจ
<laughs>
เราถึงได้เรียกกันว่าเรือขี้ไก่แล้วพอไปถึงก็เฮ้ยเราไปเล่นกันสนุกสนุกเราก็ขอยืมตรงนี้แพ้แพ้จะได้ไม่มีปัญหา
อืม
เพราะเราก็ไม่มั่นใจ
ครับ
แล้วพอโอ้โหประวัติแล้วการเล่าของผู้ใหญ่เนี่ยน่ากลัวมากแต่เราอยากสนุกไง
ครับ
ก็เลยไปไปขอที่วัด บอกว่าปีนี้ผมจะมาขอยืมเรือลำเนี้ยพาย
ครับ
เขาก็ให้อยู่แล้วเพราะเขาไม่สนใจ
อ๋อก็เป็นเรือที่แบบ
เพราะเป็นเรือที่จอดทิ้ง
ครับเขาเขาไม่ได้สนใจอะไร
อ่ามันไม่ใช่ของวัดแหลมทรายแต่เราไปลงในนามวัดแหลมทราย
อืมอืมอืม
นะ
อ๋อโดยเอาเรือลำนี้ไปลงในนามของวัดแหลมทราย
อ่าเพราะว่ามันมันฝากไว้อยู่ที่วัดแหลมทรายไง
อ่ะเขาจัดกี่วันนะครับสนามแถวนู้น
หลังสวนละสี่วัน
โอ้โหจัดงานสี่วันพายเรือสี่วันเหรอครับ
พายแบบเก็บคะแนนคือ
อ๋อพายเก็บคะแนนเลย
ไอ้การเก็บคะแนนแบบสนามเล็กๆอย่างเราเนี่ยมันทำทีหลัง
ครับ อืม
ก่อนเนี่ยจับคู่ตกจับคู่ตกนะแต่หลังสวนนะแปดสายเรือเขาเรือเขาทั้งอำเภอเงี้ย
อ่าครับ อ่าครับ
นะแล้วทุกวัดเนี่ยเขาก็จะลงมา เขาให้ความร่วมมือทุกวัด
อืม
นะเขาก็ลงลงลงมา
ชื่อเรืออะไรนะครับลุงฮอต
รัตนสิงห์เรือขี้ไก่ประวัติศาสตร์ต้องเรียกอย่างนี้
แล้วแล้วแล้วตอนที่ไปเห็นเรือ
ไปเห็นเรือปุ๊บเนี่ยเราก็จริงๆแล้วเราเห็นเรือเราพอใจ
ครั้งแรกที่ได้ไปอ่ะ
ครั้งแรกที่ได้ไปคือไปวัดแหลมทรายไง
อ๋อแปลว่าแหลมทรายของเดชสมิงก่อน
ใช่เดชสมิงไม่เป็นนางประชานั่นแหละ
อ่า
แต่ไปครั้งแรกเขาก็ไม่เชื่อเราหรอกเขาให้เรือเนี่ยเหมือนว่าลำเนี่ยรัตนสิงห์แม่นางประชาเขาเป็นแชมป์อยู่แต่ว่าเขาเขาแพ้เทพกาสิทธิ์อยู่
อืม
ปีนั้นโล่พระราชทานเนี่ยสามปีถึงจะของได้มั้ย
อ่าใช่ครับ
ชนะสามปีของได้เทพกาสิทธิ์เนี่ยเขาได้มาสองปีแล้ว
เรือเทพประกาศสิทธิ์คือวัดสว่างมนัส
ใช่
อ๋อครับ
เข้าใจไหมปีเขาได้มาสองปีแล้วปีนี้เขาจะขาด
อ่า
แต่นี้จังหวะเล้าไปปีนี้พอดีแต่ไปลงวัด
วัดแหลมทราย
วัดแหลมทราย
ทำไมทำไมเราถึงได้ได้ไปอะครับ
ไอ้เงี้ยอาตมาก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเพราะว่าพี่ตื้อเนี่ยแกเป็นเหมือนว่าแกแกเป็นหัวหน้าทีมแกเป็นคนข้างบนเนี่ยแกเป็นผู้จัดการเนี่ยพูดง่ายๆเป็นผู้จัดการทีม
อ่าครับ อืม
ไม่รู้เขานึกทางไหนเขาเขาถามเหมือนว่ามันเหมือนว่าเราก็อยากจะไปเล่นมั่งหลังสวนเนี่ยมันดัง
อ่า ขึ้นโขน
ขึ้นตายโขน
โอ้โหสมัยนั้นก็เป็นไต่โขนอยู่
ทีนี้ ตายโขนอยู่
โอ้โห
ทีนี้ว่าไอ้เราจะไปพายตรงๆมันไม่มีใครเขารับเราหรอก มีพอดีว่านี่พี่เต๋อแกรู้จักวัดแหลมทรายเนี่ย
อืมอืม
ก็เลยไปอยากจะมาเล่นนะพาลูกน้องมาเล่นเพราะมาได้เลยที่เนี่ยมาได้เลยรับเพราะมันมีเหลืออยู่นี่มีเหลืออยู่เหลือว่างมีอยู่แต่ถามว่าแม่น้ำวัชชาเขาก็ไม่เราลง
อ๋อ อ่ะครับ ไม่ยังไม่ฉากคือเรือดังของเขาเลย
เขาก็เรือเรือเรือดังของเขาล่ะ
เรือดังประจำวัดเขาเลย
ใช่แล้วรัตนสิงห์นี่เขาขุดมาแล้วมันเหมือน พายมันไม่ดีเรือไม่วิ่ง
ไม่ได้สูตร
ไม่ได้สูตรเหมือนว่าเรือไม่ได้สูตรเรือแต่เรือมันก็ดีแต่ว่ามันเขาแต่งไม่เป็น
แต่อย่าบอกนะครับเขาให้เราลงลำนั้นนะ
ใช่ลงลำนั้นแหละไกลนี่ไปนะ เราอยากจะไปเล่นนี่เรานึกว่าโอ้โหทีแรกเขาก็เหมือนว่าพี่ตือเขามามึกเขาหลอกพวกเราหรือเปล่าให้เราไปเล่น เพราะว่าเดี๋ยวไปเนี่ยเขาให้ลงเรือแม่นางวัชชาโอ้โหพวกเราก็แม่นางวัชชามันเออได้ลงเรือดังใช่ไหมเราก็โอ้โหพวกเราก็อืมซ้อมที่นี่นะเก้าวันซ้อมเยอะแล้ว
ได้ลงเรือดัง <laughs> ซ้อมที่ปากน้ำเก้าวัน
เก้าวัน
ก่อนที่จะไปหลังสวน
ก่อนจะไปแล้วไปอยู่นั่นอีก สิบวัน
แต่ทำไมถึงอยู่สิบวันครับ
ก็เราต้องไปซ้อมถนนสนามเขาเราต้องไปไป
ที่นู่นที่นู่นเขาแข่งกี่วันครับพระคุณเจ้า
เขาแข่งสี่วันไง
โอ้
แข่งสี่วันเขาแข่งนับคะแนนไง
โอ้เรือยาวแข่งกันถึงสี่วันห้าวัน
เข้าใจไหมโอ้แข่งสี่เจอกันหมดเจอทุกลำนับคะแนนต้องเจอกันหมด
อ่ะครับ
เรือมีห้าสิบลำต้องเจอกันหมดนับคะแนนแล้วเดี๋ยวใครคะแนนไม่ดีก็ตกไปเรื่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนบอลเงี้ยเขาว่าบอลนะใช่เพราะเราจะจะไปยกมัชชาเขาไม่ได้ของเขาเรือนี่ของเขาถ้าจะไปเอาลำนู้นโอ้โหก็เอาไปดูโอ้โหขี้ไก่เต็มลำเลย
โอ้ อ่ะครับใช่ใช่ใช่ นี่ พระคุณเจ้ายืนยันอีกคนแล้วว่าไปพายเรือขี้ไก่อีกแล้ว
เออ ขี้ไก่เต็มลำเลยอะแสดงว่ามัน มันจอมาหลายปีแล้วไงคือว่ามันเรือมันไม่มีลำดับเขาก็เลยมาเขามีที่เก็บนี่
อ่าครับ อ่า
แต่ไม้มันดีอะไรเงี้ยเขาก็มีที่เก็บเงี้ยโอ้โห
ครั้งแรกครั้งแรกที่เราไปเห็นเรือ
ไปเห็นไปเห็นเอาแล้ววะเรามาแล้วนี่
สมัยก่อนเดินทางยังไงครับพระคุณเจ้า
นี่ไปรถ
รถไฟหรือว่ารถหกล้อ
ไม่ใช่รถไฟรถพี่ตือรถทุกน้ำแข็งเลยรถหกล้อ
อ๋อหกล้อเลยนะ
ไอ้รถหกล้อไอ้รถทุกน้ำแข็งรถบรรทุก
อ่าครับครับ
ทุกปลานั่นแหละไปอยู่สิบวัน
อืม
ไปซ้อมไปลำเอายกออกมาโอ้โหมาล้างเอามามันอยู่ใกล้ของเนี่ยมาฟั่มมาล้างกันล้างหน้าไอ้มา
<laughs>
มาล้าง <laughs> ขี้ไก่ล้างเสร็จแล้วเสร็จก็ซ้อมพอซ้อมแล้วเหลือมันพอเราไปพายนะมันเหลือมันยังไม่ดีเนี่ยไปพายมันก็ไม่วิ่งอ่ะไปซ้อมก็สู้เขาไม่ได้หรอกทีนี้ไปซ้อมจนจะจะใกล้แข่งแล้วพัดพายดีแต่เรือไม่วิ่ง
ขึ้นไปลงสนามกันทันทีนะขึ้นพอขึ้นไปลงสนามปุ๊บขึ้นไป เสร็จแล้วบังเอิญไปเจอเรือสวนสีเนี่ยที่เป็นของเด็กนักเรียนมชพายชุดนี้เป็นเด็กเรียนสวนสีที่เขาอยู่กันมานานแล้วแต่ก็เป็นเด็กนักเรียน
อ่าครับ อ่าครับอืม
เราก็อ่ะพอเข้ามาเราก็ซ้อม
อืม
พอมาถึงน้ำตื้นปุ๊บเนี่ยพายของเราเนี่ยมันไม่กินน้ำไง
อ่าครับ
เด็กมาทิ้งเฉยเลยโอ้โหข้างสนามจะฟังไม่ได้เลย มันโห แพ้เด็กอะ
<laughs> เออครับ
ถ้าแพ้ผู้ใหญ่เราไม่สงสัย
อ่า
นี่มันกลายเป็นโชคร้ายกลายเป็นโชคดี
อืม
ถ้าแพ้ผู้ใหญ่เราไม่สงสัยมันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เพราะว่า เราก็คิดตลอดเวลาว่าหลังสวนเขาดัง
อืม
นี่แพ้เด็กเป็นไปได้ยังไงก็มานั่งปรึกษาเลยกันเอ๊ะเขานั่งมานั่งวิเคราะห์กันไอ้น้ำมันลึก มันถึงนี่น้ำมันตื้น
อืม
มันจะเป็นที่พายหรือเปล่าคิดกันเรียบร้อยแล้วเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวก็ยืมพายที่วัดน้ำสันทราย เขาลง
พายก็เป็นพายยังไงอ่ะลุงฮอตสมัยนั้น
ก็พายพายวัดแหลมทรายเนี่ยเป็นพายใบยาวเหมือนกันเขาไม่สั้นๆแบบนี้หรอก
อ่า อ่า
ใบยาวที่หลังสวนเนี่ยพายวัดแหลมทรายเนี่ยสวยกว่าเพื่อน
อื
ใบทรงใบนะ
ม อ่าครับ
สวยกว่าเพื่อน ใหญ่กว่าเรากับสองนิ้วอ่ะ
พาย โอ
ของเราเนี่ยพายใบประมาณสี่นิ้วกว่า
้ อ่าครับ
เนี่ยเราเรียกใบรวงข้าวสมัยก่อนเรียกใบรวงข้าวแต่เล่นน้ำลึกไม่มีปัญหา
อ่า อืม
พอกับเขาเนี่ย ใบประมาณหกนิ้ว
อืม
แล้วความยาวประมาณสี่สิบห้าเซนถึงห้าสิบ
แล้วครั้งแรกครั้งแรกที่ลองเอาพายนั้นไปพายเป็นไง
พอรุ่งขึ้นอีกวันก็เริ่มเอาพายลงไป ปรับซ้อมแล้วก็ซ้อมอยู่หน้าวัด ไม่ได้ไปไหน
อ๋อเราก็ไปลองซ้อมของเราเองก่อน
ซ้อมซ้อมหน้าวัดก่อน ซ้อมไปซ้อมมาจนกระทั่งพายคุ้นมือดีเพราะมันใหญ่เนี่ย
ใช่ผมอะไรจะถามเลยเราพายเรือพายเล็กมาแล้วมาพาย
มันเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็ต้องปรับ
ครับ
ปรับตัวเองนะพอปรับตัวเองได้คุ้นดีก็เลยเออพายมันก็วิ่งดีดีว่ะ เออสายก็เลย ไม่ได้ขึ้นสนามอะล่องลงไป
อืม
ล่องลงไปอีกวัดหนึ่งมันอยู่ไม่ไกลอ่ะเขาก็ซ้อมมาอยู่ห้าหกลำ ก็ขอเขาร่วม ซ้อม
แล้วเขารู้จักเราไหม
ฮะ
เขารู้จักเราไหม
ก็เขาเห็นเราซ้อมที่สนามแล้วไงแพ้เด็กนักเรียนนะใครใครๆก็ยอมให้เขาร่วม
อ๋อ <laughs>
นี่ นี่คือข้อ ข้อเสียที่กลายเป็นดี
อ่าครับ
เนี่ย ถ้าเราไม่แพ้เด็กวันนั้นเราอาจจะไม่ได้อะไร
อ่าใช่
เวลาแข่งจริงเนี่ย
ครับ
เพราะว่าไอ้ลำที่มันแข็งแข็งวันนั้นมีเยอะ
ไปเข้าร่วม
ก็ร่วมเขาก็ให้เขาก็พอเขาเห็นเราเขาก็ยินดีอ่ะเพราะถือว่าเราเหมือนหมูสนามอ่ะ
อืม อ่าครับ
นะแพ้เด็กอ่ะ
อารมณ์นี้อารมณ์นี้เลย
อารมณ์นี้
เราที่เราไปพายซ้อมสนามอะเราพายกับลำอื่นหรือว่าเราพายลำเดียวกันแล้ว
พายสู้เด็กยังไม่ได้เลย
สู้เด็กมา
เด็กนักเรียนยังสู้เด็กนักเรียนไม่ได้เลย
ด้วย
ฝีพายเราดีฝ่าแต่เรา
ด้วยเรือ
มันมันมันทั้งพายทั้งเรือ
อืม
พายด้วยพายเราเอาพายของเราไปไปเอาพายของเราไปไงแต่พายของเราเนี่ย
พายของเราเป็นไงครับ
พายแล้วมันเล็กไง ของเขาใบใหญ่
อ๋อ อ๋อเป็นพายเล็กนะอ่าครับครับครับ
มันเหมือนใบจักอะใบใบจักใบเล็กกับของเล็กกับของใหญ่เงี้ย
กินน้ำกินน้ำนะ
เออ ของเรานี่มันพายโอ้โหมันพายน้ำฟุ้งแต่เขาพายไม่มีขี้น้ำอะ
อืม
เราพายนี่มันเหมือนร่วมอะ
ครับครับ
แล้วน้ำของเขาน้ำมันตื้นไหม
อ่า
หรือมันดูดเงี้ยมันก็บวบมันไม่เหนื่อยหรอกมันไม่เหนื่อยพายเนี่ยพูดง่ายสี่ห้ารอบมันไม่เหนื่อยหรอกเรือไม่ไปเรือมันมันเรือไม่ไปพูดง่าย
ใช่ครับ
มานี่เขาเขาพายใหญ่มั้งเขาพายช้าๆพามองเขาพายช้ากว่าเราเยอะ
อ่า อ่า
นะสองสามเงี้ย
ครับ
พูดง่ายสองสามเงี้ยโอ้โหเรายังเขายังแซงเราเงี้ย
อ
นะแล้วเกี่ยวกับเราก็ยังแต่งเรือก็ยังแต่งยังไม่ไม่ถูกนะ
ื ม ครับ
ยังทำก็ไม่ถูกเรือมันก็ไม่ดีพูดง่ายเรือมันพนันแล้วพายเพราะเราพายไวเรือมันมันไม่ได้ชัวร์มันไม่วิ่งอ่ะ
อ่าใช่
มันใกล้แข่งแล้วนี่เขาก็เขาก็ดูถูกกันเนี่ยเขาเอิ้นอ่ะคนดูคนอะไรเขาก็เขาเอิ้นอ่ะได้ยินเลยมันแหมมองเยอะนะเพราะว่าเขาแหมมองเยอะเพราะมันใครก็ต้องไปทั้งนั้น
ก็ก็ก็อย่างว่าอะไรเห็นฝีพายต่างถิ่นมาก็อยากมาดูฝีมือแหละ
นะแล้วเราไอ้พวกเราก็หัวดีอ่ะว่าง่ายทำจะแต่งเรือละจะแต่งเรือสักหน่อยเงี้ยทำไม่ถูกนะเรา
อ่าครับ
เหมือนว่าเราเราเราทำจะให้เรือบอกเราบอกเขาว่าเรือเนี่ย มันบิดนะเราบอกช่างมันช่างเขาเก่งนะ
อ๋อช่างช่างที่ชุมพรนะฮะ
โอ้ เออช่างนี่หลังสวนนั่นแหละเขามันช่างขุดช่างอะไรเขาเก่งนะ
อ่า
เขาว่าเดี๋ยวก็ทำให้ได้ไอ้เรือมันอ่อนเรือบิด
อ่า
นะ แล้วไอ้เราพายเราไม่เคยรู้แต่คนพวกมูลมอเขารู้พอส่งท้ายแล้วเรือมันเรือมันพอพายแล้วเรือมันบิดมันอะไรเงี้ย
มันบิดมันดิ้นเอาไป
มันบิดมันมันมันดิ้นทำให้เรือมันเต้นไม่ไม่วิ่งอ่ะ
อ่ะครับ
เขามาทำให้เลยล่ะ มาทำมาทำมาทำมามาทำให้มาค้ำให้ทำให้ ซ้อมพายโอ้โห อีน้อยทำให้โอ้โห
โอ้โหแต่งกันขนาดนั้นเลย
แต่งกันนั้นเลยรับพายลำเดียว นี่พอรู้แล้วพี่พอรู้ปั๊บเขาก็ไม่ขึ้นสนาม นะ อีกวันไม่ขึ้นเขาขึ้นกันไปแต่เราไม่ขึ้น
เราส่งซ้อม
เราเลาะซ้อมอยู่หน้าวัด
ซ้อมต่อ
ซ้อมลำเดียวซ้อมหน้าวัด
อ่ะ
พี่หมอเขาเขารู้เงี้ยเขาไม่อยากจะขึ้นไปเงี้ยเขารู้แล้วนี่ว่าเลย เหมือนว่ารู้แล้วมันวิ่งแบบชลเทพอย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่าเรืออย่างเงี้ยมันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใครแล้วเราวิ่ง
อ่า ไม่ต้องกลัวใครแล้ว
เออพอแต่เงี้ยวิ่งแต่นี่พอมันอีวันหลังนี่ วันสุดท้ายนะพอซ้อมเนี่ย นี่มันมีเรือเรียกว่าเขาวิ่งเขาจัดปีนี้เขาตัวเก่งแล้ว นี่เขาพายผ่านมาไง
ซ้อมเหมือนกัน
เขาซ้อม
วันซ้อมใช่ไหมครับ
วันวันสุดท้ายเนี่ยไปซ้อม
อ่าวันสุดท้ายที่วันซ้อมก่อนจะแข่ง
ไปซ้อมสนามมาแล้วเขาขากลับมาไงนี่มาเจอเราผ่านวัดเขาต้องผ่านวัดเนี่ย
อ่า
เขาเรียกเรือเขาต้องผ่านวัดไปเงี้ย
ครับ
เขาชื่อแม่นางตะเคียนไหมหรือนางตะเคียน
เป็นเรือที่ไหนชุมพรเหมือนกัน
ชุมพรเหมือนกันที่วัดหลังสวนแต่มันอยู่มันอยู่ล่างลงไปอยู่ล่าง
อ๋อก็อยู่ถัดถัดถัดกันไป
อ่าอยู่อยู่เลยวัดแหลมสายลงไป
ครับ
ก็เลยปะกันรอบนึงเขาว่าเราปะหน่อยที่ขอปะหน่อยไหม ปะรอบ พอปะปั๊บสู้เราไม่ได้เงี้ยแต่หมอเขาพอเห็นว่าเรือเรานำนั่นหน่อยข้างท้ายเขาเจ็ดคนเขาไม่พายไหมเขาไม่พาย
โอ้โหยกพายทิ้งเจ็ดคน
เจ็ดคนไม่ทิ้งเข้ามาดิมันเดี๋ยวมันหือหากันใหญ่อย่างเงี้ยเขาก็ข้องใจเอาอีกรอบอีกแต่เขาก็รู้เขาก็แซวว่าเพราะว่าเขารู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขารู้เขารู้อ่ะเพราะนั้นเขารู้ว่าเราเราเรือแล้ววิ่งแล้วเขา
ซึ่งเราแต่งเรือแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนใบพายแล้วด้วย
เราแต่งเรือแล้ว เปลี่ยนใบพายแล้วนั่นน่ะแบบนั้นน่ะเขาก็เขารู้เลยว่าแม่นางตะเคียนเขารู้เราเลยเขาเต็งแล้วเรานี่เป็นตัวเต็งแล้วสำหรับเขาอะ
พอออกปังเข้าไปนำตั้งแต่ต้นจนหายไปเลย เฮ้ยไม่ได้เรื่องหรอกเว้ยเราไม่เอาแล้วเรารู้แล้ว
อืม
ก็จะพาย ที่เราไปติดน้ำตื้นเอตลาดเซียนเปลี่ยนเงียบเลยเปลี่ยนเลยเรารู้ตัวเองว่าเราเราผิดที่พาย
อืมอืมอืม
เพราะมันเป็นน้ำตื้นแล้วมันเหมือน มันเหมือนพายเล็กๆอ่ะมันไม่กินน้ำอ่ะ
อ่าครับ ใช่มันกินน้ำได้น้อยอ่า
มันทำให้เรือติดตื้น อ่ะอันนี้เรา
โอกาสที่จะขุดเรือลอยอีกมันยากแล้ว
อ่ามันยากล่ะ ขนาดหยุดขนาดนั้นวงการพนันเปลี่ยน
อืม
แต่ทีแรกตอนที่ไปซื้อยานะ โอ้โห นั่งฟังเฉยเขาก็ไม่รู้จักเราอะ
อ่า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 เขา
โถ่เอ้ยมาจากอุตส่าห์มาเอาไกลคิดว่าแน่แพ้เด็ก
อ๋อเขาเขาก็พูดกันแต่เขาไม่รู้ว่าเราคือฝีพาย
แพ้คน คนดูไง
อ่าครับ
เออไปกับพี่ตือแล้วก็ไปเจอไปเจอกันซื้อซื้อยาจะว่าเฮ้ย
อืม
ไงก็บำรุงมันให้เยอะๆหน่อย
อืม
<laughs> เออมีที่เขาให้ไปก็อัดไปเต็มที่หมดไปเลย
แล้วแล้ว
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แล้วเป็นยังไงครับวันนั้นวันวันแข่ง
ผลแข่งจริง
อ่าถึงวันแข่งจริงอะเราก็เอาเรือรัตนสิงห์ลำนั้นแข่ง
ก็ ใช่ใช่